สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมครับเป็นที่น่ายินดีมากๆกับประเทศไทยและสมาคมกีฬามวยสากลสมัครเล่นแห่งประเทศไทยนะครับ ในที่สุดก็สามารถหยิบเหรียญรางวัลโอลิมปิกได้สำเร็จ หลังจากเหรียญสุดท้ายในโอลิมปิกลอนดอนเกม 2012 โดยแก้วพงษ์ประยูรคว้าเหรียญเงินแบบเจ็บช้ำระกำใจนะครับ ทั้งที่ควรจะได้เหรียญทองในครั้งนั้น จากนั้นโอลิมปิกเกมปี 2016 ครับ เป็นครั้งแรกในรอบ 40 ปีเลยทีเดียว ที่ไทยไม่ได้เหรียญรางวัลใดๆจากกีฬามวยสากลสมัครเล่น นับตั้งแต่เหรียญเงินของทวีอัมพรมหาในปี 1976 ครับ ปัจจัยที่ทำให้มวยสากลไทยไม่ได้เหรียญอาจจะพิจารณาได้หลายประการครับ แต่การที่จะบอกว่านักกีฬามวยสากลของไทยไม่เก่งนั้นพูดได้ไม่เต็มปากซะทีเดียว เพราะความพ่ายแพ้ในริโอเกมไม่ชัดเจนที่จะกล่าวได้ขนาดนั้น และที่สำคัญครับ ประธานไอบ้าในขณะนั้นยังคงเป็นชิงกัววู ผู้ซึ่งถูกครหาและวิพากษ์วิจารณ์ความโปร่งใสในการทำงานมาอย่างหนาหูต่อเนื่อง และหลังจากที่แก้วพงษ์ประยูรต้องพ่ายแพ้แบบค้านสายตาคนทั้งโลก ทางสมาคมกีฬามวยสากลสมัครเล่นแห่งประเทศไทย ก็แทบจะตัดสัมพันธ์กับไอบ้าของชิงกัววู และนั่นคือสาเหตุสำคัญครับที่ทำให้การตัดสินแมตช์สำคัญของนักกีฬาไทย มักจะมีอิทธิพลอะไรบางอย่างนอกเหนือจากฝีมือมามีส่วนเกี่ยวข้องอยู่เสมอ แม้ในภายหลังครับนายชิงกัววูจะต้องถูกโหวตไม่ไว้วางใจ โดยให้พักงาน และเจรจากับบอร์ดบริหารของไอบ้าจนต้องยอมลาออกเองโดยไม่โดนสอบสวนหรือดำเนินการใดๆต่อครับ แต่ผลงานของสมาคมกีฬามวยสากลแห่งประเทศไทย ก็ยังคงต้องพัฒนาและยกระดับผลงานให้กลับมาเป็นความสุขของคนไทยอีกครั้ง ซึ่งก็ยังคงต้องใช้ระยะเวลาอีกพอสมควรครับ กระทั่งในโอลิมปิกเกม 2020 หนนี้ครับ นักกีฬามวยสากลสมัครเล่นของไทย ผ่านเข้าร่วมแข่งขัน 5 คน เป็นชาย 2 คนหญิง 3 คน แต่ก่อนการแข่งขันจะเริ่มครับ นักกีฬาดาวรุ่งอายุ 19 ปีความหวังของไทย ก็คือทิติสันปั้นโหมดนั้น ผู้ซึ่งเคยคว่ำแชมป์โอลิมปิกปี 2016 ได้ในการแข่งขันรอบคัดเลือกครับ กลับประสบปัญหาอาการบาดเจ็บจนต้องถอนตัวทำให้เหลือนักมวยไทยเพียงแค่ 4 คนเท่านั้น และก็ทยอยตกรอบกันไปครับที่น่าเสียดายก็คือฉัตรชัยเดชาบุตรดีที่ต่อยได้อย่างยอดเยี่ยมทีเดียว แต่ต้องแพ้ให้กับนักมวยจากคิวบา 2-3 เสียง เป็นการแพ้แบบคาใจพอสมควรครับ ไม่น่าจะแพ้เท่าไหร่ ปิดฉากโอลิมปิกเกมของฉัตรชัยเดชาแบบน่าผิดหวังไม่น้อย แต่ยังไงคนไทยก็พร้อมเป็นกำลังใจให้อย่างเปี่ยมล้นครับ มวยสากลสมัครเล่นของไทยเหลือความหวังเดียวคือสุดาพร สีสอนดีในรุ่นไลท์เวท 60 กิโลกรัมหญิง ที่ผ่านเข้าถึงรอบควอเตอร์ไฟนอล 8 คนสุดท้าย พบกับแคโรลีน ดูบอยส์ ดาวรุ่งจากสหราชอาณาจักร ดีกรีเหรียญทองยูธโอลิมปิก 2018 หากชนะนัดนี้จะทะลุเข้ารอบรองชนะเลิศ การันตีเหรียญรางวัลได้อย่างแน่นอนครับ การชกในนัดนี้ครับไม่ใช่แค่การแบกความหวังของชีวิตนักกีฬาของสุดาพรเท่านั้น แต่ถือได้ว่าเป็นการแบกศักดิ์ศรีของสมาคมกีฬามวยสากลสมัครเล่น ที่เหลือเธอเพียงคนเดียวแล้วเท่านั้นนะครับในการที่จะหยุดสถิติไร้เหรียญโอลิมปิกยาวนานกว่า 9 ปีของสมาคม และแบกความกดดันที่ทัพนักกีฬาไทย มีแววว่าจะสร้างผลงานได้ย่ำแย่ที่สุดในรอบ 25 ปี หากได้เพียงแค่เหรียญรางวัลเดียวจากน้องเทนนิสในเทควันโดรุ่น 49 กิโลกรัมหญิง เมื่อการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นครับ นักกีฬาทั้งสองฝ่ายต่างทำผลงานได้ไม่แตกต่างกันมากนัก ขณะที่กรรมการให้สุดาพรคะแนนนำแบบฉิวเฉียดในยกแรก แต่ปรากฏว่าเมื่อจบยกที่ 2 คะแนนของทั้งคู่กลับมาเสมอกัน จนต้องตัดสินในยกสุดท้าย และเมื่อจบยกที่ 3 ทุกสายตาที่เฝ้าอยู่หน้าจอ ต่างก็จ้องกันอย่างลุ้นระทึกว่าโฆษกในสนามจะประกาศให้ฝ่ายไหนชนะ และกรรมการบนเวทีจะผายมือไปทางใดครับ และสุดท้ายน้ำตาของสุดาพรก็ไหลนองเวทีด้วยความตื้นตันใจที่สุดในชีวิต ชัยชนะเป็นของประเทศไทย เหรียญรางวัลของมวยสากลสมัครเล่นกลับมาสู่ประเทศไทยได้เป็นครั้งแรกในรอบ 9 ปี เป็นการกอบกู้ศักดิ์ศรีของนักกีฬาไทย ของสมาคมมวยสากลสมัครเล่น และของประเทศไทยในเวทีมวยสากลโอลิมปิกได้สำเร็จ และสุดาพรได้กลายเป็นนักกีฬามวยสากลสมัครเล่นหญิงคนแรกของประเทศไทยครับ ที่สามารถคว้าเหรียญในโอลิมปิกเกมส์ได้สำเร็จ แต่ในใจแอดมินเชื่อครับว่าสถิติใหม่ที่คนไทยอยากจะเห็นกันจริงๆ ก็คือ การได้เห็นนักมวยสากลสมัครเล่นหญิงที่ได้เหรียญทองโอลิมปิกคนแรกของประเทศไทยครับ เส้นทางต่อจากนี้ของสุดาพรจะเป็นอย่างไรคงต้องลุ้นเฝ้าหน้าจอกันต่อไป สิ่งสำคัญนอกเหนือจากทีมสตาฟโค้ชและตัวสุดาพรเองแล้ว ก็คือกำลังใจที่คนไทยจะต้องร่วมกันส่งไปให้นักมวยไทยคนนี้กันให้มากที่สุดครับ สุดาพร สีสอนดีจะพบกับเคลลี่แฮริงตันกำปั้นสาวจากสาธารณรัฐไอร์แลนด์แชมป์โลกมวยสากลสมัครเล่นหญิงในปี 2018 ซึ่งสุดาพรเคยแพ้มาในรอบชิงชนะเลิศรายการชิงแชมป์โลกเมื่อปี 2018 ด้วยผลคะแนนสุดสูสีครับ 2-3 เสียง บอกเลยว่างานนี้ได้ลุ้นกันอย่างแน่นอน สุดท้ายนะครับของสกู๊ปนี้ฉันเราขอเป็นกำลังใจให้นักกีฬาไทยทุกคนครับในฐานะตัวแทนที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติและคนไทยเกือบ 70 ล้านคน เรายังมีลุ้นจากกอล์ฟหญิงอีกหนึ่งรายการนะครับแล้วก็หวังว่าเหรียญรางวัลของเราจะเพิ่มได้อีก สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับเป็นกำลังใจให้สุดาพร สีสอนดีกันต่อไปนะครับ ทางช่องเราต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับติดตามคอนเทนต์ดีๆทางกีฬาได้ทางช่องเรานะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับรวมถึงกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคอนเทนต์ทางกีฬาดีๆออกมาอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งแล้วก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ส่งใจไปซ้อมฝากใจไปแข่ง ชีพจรเต้นแรงเชียร์คนเก่งคนไทย ร้อยพ่อพันแม่ แต่เพื่อเมือง ไทย ผูกพันยิ่งใหญ่ ผูกใจเป็นหนึ่ง ส่งใจไปซ้อมฝากใจ